นั่นไงเออนั่นไง
อ้าวทิ้งมีดเฉย
ทิ้ง
โอ้ยมันทิ้งมีดกลัวเลยแม่เก็บ
โดนแล้วโดนแล้วมึงโดนแล้ว
เจอตำรวจทิ้งมีด
เออ
แล้วไอ้รถเก๋งคันนั้นทำอะไร
ไปไม่ได้
อ๋อเขาเป็นคนในนั้น
เออเขาเป็นคนในนั้น
เป็นไงใช้ผู้สำเร็จแค่
โอ้โห
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
นี้จบ ยังไม่ทันทำอะไรเจอรถตำรวจทิ้งมีด
ทิ้งมีดแม่งเฉย งงมากมึงยอมแต่ทีแรกกูก็ได้ซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ย
เป็นก๋วยเตี๋ยวสองชั่วโมงเส้นก๋วยเตี๋ยว
ทีนึง เออสักทีนึงนะคะจะเต็มขา กูจะได้ซื้อก๋วยเตี๋ยวสักที
คราวเนี้ย
เธอต้องจอดรถแล้ว
ไม่ได้
จะไปกลับรถ
หนูว่าไปกลับรถมาจอดดีกว่า
มันเคลียร์ให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อน
มึงได้กลับรถตำรวจทันทีแน่
อ๋อไอ้อ้วนเขาเป็นอันนี้เป็นเกี่ยวกับเทศบาลนี่เหรอมั้ง
อืม
เออยังไงเลย
อ๋อปอเต็กตึง
คนเนี้ย
นี่ไงมันมาแล้ว
เดี๋ยวให้เกด
แกถือ
เจอของแท้ ไอ้ตำรวจมันขึ้นรถแล้วนี่ไง
เอามันมาขึ้นรถเหรอ
เออ
อืมได้ แล้วเราแม่ทำ
เออมันเอามานั่งข้างหลังเถอะสภาพนี่ไงมันก็ตื่นขึ้นรถได้สบายสบาย แล้วทำไมไม่ใส่กุญแจมือมันนะใส่แล้ว
ใส่ แป๊บเดียวเจอตำรวจ
ของแท้ของแท้จ้า ไปอยู่คุกจ้าหนึ่งคืน
ให้พ่อแม่
ไปโรงพยาบาลจิตเวชหนึ่งคืน
เกดนี่มัน อ๋อ
เดี๋ยวบ่ายมันหน่อยดิ มึงเจ๋งมาก
ไม่ร้อนหรอกมันเหนื่อย